สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ Inverter ผมพังแล้วนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีรอยไหม้นะครับผมตรงขั้วแบตเตอรี่
ถ่ายต่อ ถอดออก
ก็ใช้มา 4 ปีแล้วครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น Inverter ที่ผมซื้อมาจาก Facebook นะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับ เป็นเครื่องใหม่ ไม่ตรงปกนะครับ <laughs> Inverter เครื่องใหม่ เนี่ยครับผม โดนหลอกนะครับ ไม่ตรงปก 1,000 บาท ดูจากสภาพราคาแล้วไม่น่าเกิน 300 บาทนะครับ ไม่น่าถึง 300 วัตต์ด้วยครับ ซื้อจาก Facebook ครับ
ถ่ายเขากำลังถอด
นี่ผมก็ <coughs> คัดเอาก็เอาแผงลงก่อนนะครับผม แล้วค่อยเอาคัดเอาจากแบตเตอรี่ลงนะครับ อันนี้สำคัญนะครับผมเวลาจะปิดเครื่อง
ถ่ายตรงๆ
service เครื่องเนี่ยต้อง ปิดเบรกเกอร์จากแผงลงก่อนทุกครั้งนะครับ แล้วค่อยเอาแบตลงทีหลังนะครับ เครื่องจะได้ไม่มีปัญหา
ถ่ายแล้ว เอาออก
เดี๋ยวผมก็มาเช็ค อยากรู้เหมือนกันครับว่าเสียเพราะอะไรนะครับ แต่ผมสังเกตว่ามีรอยไหม้นะครับผม ตรงพัดลมอะครับผม นี่ก็ใช้มา 4 ปีครับ
ไหม้เลยอ่ะเนี่ย
ก็ยังมีกลิ่นเหม็นไหม้อยู่นะครับผม
4 ปีปี
ก็คิดว่าน่าจะช็อตนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมีรอยไหม้อยู่ ที่ตู้อะครับผม ด้านซ้ายบน เป็นเขม่าสีดำเลยครับ ผมก็จะแกะดูว่า ไหม้จากตรงไหนนะครับผม กะว่าจะใช้ถึงสัก 10 ปีนะสักหน่อยนะครับ แหมใช้ได้แค่ 4 ปีเอง แต่ก็คุ้มค่าแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับ อันนี้คือสภาพที่แกะมานะครับผม ฝุ่นเต็มเลยนะครับผม ดูแล้วไหม้ครับใช้การไม่ได้ครับ
มันก็ใส่เสียง
หมดสภาพครับผม
มันไหม้ มันครีมตัด
ก็ Inverter ผมก็ได้ลาโลกนี้ไปแล้วนะครับสำหรับอันนี้นะครับ ลาโลกแบบ ไม่ได้สมัครใจนะครับผม น่าจะช็อตเกิดจาก เศษ
ตอนเราครีมตัดเมื่อกี้ไม่ได้ตัด
ฝุ่นเศษอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
แต่ก็ด้วยอายุของเขาแล้วครับ ได้เวลาแล้ว ผมว่าเนี่ยสั่งซื้อมาใหม่ ก็ว่าจะใช้ต่อเนื่องกันเลยนะครับผม
หรือเปล่า มันมีจุดยึดอีกตัวเอง ต้องใช้สายรัด
ใส่ cable tie แล้วก็คล้อง
นี่ก่อนจะติดตั้งผมก็จะต้องเช็คก่อนนะครับ
ของกันไหมกาว
ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าแล้วค่อยยึด
สองหน้าก็ได้
ก็เอา cable tie
กับตู้นะครับผม
ผูก
ใช้กาวสองหน้าก็ได้
นี่เป็นแผงนะครับ 18 โวลต์นะครับผม 165 วัตต์ครับ ติดไว้บนหลังคาลานจอดรถ ครับผม ได้เปลี่ยน Inverter แล้วนะครับ แต่ Inverter ตัวนี้ก็ ใช้การไม่ได้นะครับผม อันนี้ผมซื้อมาจากเฟซนะครับผม ขอแนะนำเลยนะครับ ท่านที่จะซื้อของในทาง Facebook นี่ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนผมนะครับ นี่สั่งมา 1,000 นะครับผม ไม่ตรงปกด้วยนะครับ สั่งมานี่อย่างดีนะครับผม แต่ได้มานี่ เนี่ยครับผม อะไรก็ไม่รู้ โดนหลอกแล้วอีกแล้วครับ อันนี้สั่งซื้อทาง Facebook นะครับ เห็น Facebook เขาน่าเชื่อถือ เนี่ยพอเอามาใช้แล้วก็ใช้ไม่ได้ด้วยครับ 1,000 บาท อันนี้ผมดูสภาพแล้วเนี่ย ราคาน่าจะประมาณไม่เกิน 300 บาทนะครับ Inverter ผม ตัวเก่าก็ ไหม้ไปแล้วครับ เสียแล้วนะครับ แต่ไฟกลางคืนผมก็ยังใช้ได้นะครับผม อันนี้ใช้มา 4 ปีครับ ส่วน Inverter เนี่ยผมจะเอาไว้ ชาร์จพวกมือถือเล็กๆน้อยๆนะครับ เปิดพัดลม อะไรอย่างเงี้ยครับ เล็กๆน้อยๆ โดยเครื่องเก่าผมเปิดได้นะครับ แต่เครื่องนี้นี่ ผิดหวังเลยครับ โดนหลอก ซื้อมาจาก Facebook ไม่รู้ว่ากี่วัตต์ ไม่น่าถึง 300 วัตต์นะครับเนี่ย ใช้การไม่ได้เลย ต่อไฟมาแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้ครับเนี่ย เปิดปิดเงียบครับ ต่อสวิตช์อะไรหมดแล้วครับ ต่อสายไฟหมดแล้ว ใช้ไม่ได้ ไฟมาหมดแล้วครับ ก็แนะนำนะครับผม เวลาจะซื้อเนี่ย แนะนำให้ซื้อทาง Shopee หรือว่า Lazada จะโอเคกว่านะครับ ไม่ต้องโดนหลอก ผมนี่โดนหลอกเข้าไปแล้วครับผม นี่ใช้แบตแค่ นี่แบต 90 แอมป์นะครับ เป็นแบตรถกระบะ ใช้มา แบตเก่านี่ผมใช้มา 2 ปีนะครับ ส่วนลูกนี้ก็เข้าปีที่ 2 แล้วครับ แบตลูกแรกของผมเนี่ยเป็นแบต ที่ว่าหมดอายุจากการใช้รถกระบะนะครับ เพราะว่ารถกระบะนี่สตาร์ทไม่ติดแล้วผมก็เลยเอามาใช้ ก็ใช้ได้ 2 ปีครับ แล้วก็ลูกนี้นี่ใช้มา 2 ปีนะครับ ยังไม่เสีย อันนี้แบตใหม่นะครับ ลูกแรกผมเป็นแบต ถือว่าเป็นแบตเก่าอะครับ ก็เห็นใช้ได้ดีก็เลยซื้อใหม่ซะเลย นี่ยังใช้ได้อยู่นะครับ เนี่ยระบบไฟกลางคืนของผมก็ยังใช้ได้อยู่ เนี่ยครับ ไฟความสว่าง ถึงเช้านะครับผม ทั้งหมดก็เดี๋ยวนะครับ 2 4 6 8 ตรงนี้ 8 ดวงนะครับผม 8 ดวง ตรงนี้อีก 1 ดวงนะครับ ก็ใช้มา 4 ปีแล้วครับผม Inverter ของผมพังซะแล้วครับ แต่ว่าชุดไฟกลางคืนผมยังอยู่นะครับผมยังใช้ได้อยู่ แต่พังนี่คือ Inverter ครับผมพังไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวซื้อ Lazada มาใหม่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปครับผม ซื้อจาก Facebook โดนหลอกจนได้ครับผม เจ็บปวดเหลือเกิน มาหลอกกันได้ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ ให้ท่านผู้ชมต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ